ก็บอกว่าอย่าไปยึดไง ดูหัวใจตรงนั้นอย่าให้มันนึกมันตึกมันตองไปทางอื่นไง มันรวมมันเข้ามาก่อนนั้นไม่ส่งจิตออกนอกไปงั้น อย่าไปส่งจิตออกนอกสิคือดูหัวใจตรงนี้มันนึกมันตึกมันตองอะไรก็ มีสติรู้อยู่นั่น ตั้งสติไว้ตรงกลางนั่น เห็นมันก็เห็นหมดนั่นแหละเห็นทั้งภายนอกภายในมันก็เห็นหมดตามปฏิภาษาสัญญาจำได้หมายรู้นั่นแหละ หนูเป็นมาก่อนหมดแล้วของพวกนี้ ได้หลวงปู่ทวินจินโนจัดให้ จึงรวมเข้ามาได้นะ มันดูหัวใจตรงนั้น นั่นแหละ แต่ไม่ดูอะไรดูหุ่นนี่ไม่ดูทางนอกไม่ดูทำไม ดูใจว่ามันสุขมันทุกข์ ดูใจว่ามันนึกมันตึกมันตองอะไรนั่น จะรวมเข้ามาตรงนั้น ดูไม่ไปตามมันนะไม่ใช่ว่าดูแล้วไปตามมันนะ ดูเฉยๆนี่ดูแล้วก็ทนอยู่อย่างนั้น นั่นแหละมันจะเป็นตบะมันจะเป็นพลังจิตมันจะเป็นสมาธิอยู่ในตัวของมันนั่นแหละมันจะหายบ้าสติมันอยู่นั่นอยู่ที่ตัวรู้ตัวนั้น มันก็รู้มันก็ความคิดเฉยๆไปตามมันทำไม ใจที่มันสุขมันทุกข์ไปตามมันทำไมมันรู้ว่าสุขมันทุกข์ทนเอาก่อนนั่น เข้าใจไหมที่หลวงปู่พูดนี่ นั่นอย่าไปว่าเห็นนั่นเห็นนี่ก็มันก็เห็นหมดนั่นแหละหลับตาไม่หลับตามันก็เห็นหมดนั่นแหละ สัญญาจำได้ไหมรู้มันยังอยู่นี่ อย่าไปสนใจว่าเห็นก็ให้มันรู้ว่าเห็นอย่าไปตามมัน เห็นนั่นเห็นนี่มันก็เห็นหมดนั่นแหละก็มีตาอยู่ตาไม่ได้บอดนี่ ไม่ปฏิบัติจะปฏิบัติมันก็เห็นเท่าเก่ามันนั่นแหละ เพราะสัญญาเดิมๆมันยังอยู่ตั้งแต่อดีตชาติโน่น รวมมาปัจจุบันเดี๋ยวนี้เราอยู่งี้นะอย่าไปหลับตามันลืมตาดูตัวเองนี่ นั่งภาวนานั่นแต่มันมี <coughs> อาการที่หลอนก็อย่าไปหลับตา ลืมตาดูปัจจุบันดูตัวเองอยู่นี่แหละ นั่นดูตัวตนนี่อยู่เนี้ย มันหลบแวบไปความคิดมันเราก็ดึงมาตาลืมดูอยู่นี่ ลืมดูอยู่ในปัจจุบันว่าเดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่นี่ก็คือจบนั่นแหละ นั่นแหละสติมันจะค่อยรวมมารวมมารวมมามัน ทำมันมีกำลังแรงกว่าแล้วก็มีพุทโธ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 ขณะลืมตาดูตัว เราอยู่งี้ว่าเรานั่งอยู่ มันจะค่อยไปสภาพของมันนะ การสัมผัสสัมพันธ์มันไม่มีประโยชน์อะไร นั่นนะ มันมีข้อวิญญาณมันคลองไปอยู่นั่น วิญญาณตัวหนึ่งมาแล้วตัวสองมันก็เสริมเพิ่มไปอยู่นั่นแหละมันหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านวิญญาณ มันก็เป็นอนุปรมาณูมันก็มีหมดนั่นนั่น ถ้าสติอ่อนมันก็วิญญาณอื่นเขาก็มาเคลือบได้นั่น มันก็เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้จะเอาธาตุวิญญาณธาตุในขันธ์เรานี่นี่ที่รู้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสกันอยู่นี่วิญญาณปัจจุบันนี่ อย่าวิญญาณอื่นเข้ามายุ่ง มันก็จะปสภาพของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะอยู่อย่างปกติของมันได้ นั่นแหละการทำจิตภาวนาเป็นอย่างนั้น มันจะว่าเห็นโน่นเห็นนี่เห็นหายมันอะไรก็เห็นตัวเองนั้นเป็นอะไรเป็นมนุษย์ไหม ความคิดเป็นมนุษย์ไหมความคิดมันเป็นหมาอยู่ก็ดูตัวเองนั่นน่ะ ความคิดมันดีไหมหรือมันชั่วมันดูตัวเองนั่น ตั้งสติไว้งั้นน่ะตัวรู้ตัวนั้นมันก็จะค่อยสว่างขึ้น นั่นแหละรู้อย่างเดียว นั่นแหละว่าสติอย่างอื่นไม่จำเป็น สติ ยิ่งมากยิ่งดีนี่ ตัดไว้แล้วสมบูรณ์บริบูรณ์นี่นักภาวนาถ้าขาดสตินี่ก็เป็นไปนี่ เห็นไหมหลวงปู่นั่น <coughs> หลวงปู่มหาเจ๋งปุตโสนั่น กี่พรรษาแล้วมัน50 พรรษาได้ไง นั่นแหละ หลวงปู่มั่นก็รู้นี่เป็นด้วยวิบากกรรมก็ไม่โปรดเอาก็รู้ไปหมดเห็นไปหมด ตอนแรกมันก็จริงแต่มันจริงบ้างเท็จบ้างนะ เห็นนั่นเห็นนี่ก็เห็นไปหมดแล้วไม่ใหม่นี่ ว่าก้อนหินก้อนเม็ดหินเม็ดทรายอยู่ในวัดนี่มีกี่ก้อน อยู่ที่ไหนจุดไหนบ้างมีอะไรบ้างนี่โอ้ยเราเห็นหมดตั้งแต่สมัยก่อนนี่ เราก็ผ่านมาทางนั้นกว่าที่จะปรับสภาพมันมาได้มันไปติดข้างนอกอะ หวยตัวไหนดีนี่ลอยมาทางนั้นสมัยก่อนนี่ นั่นถ้าเราไม่หวังมากหวังผลโอ้ยเราบ้านานแล้วนะ เห็นบ่หันที่บ้านานแล้ว ก็ตัดสินปัญหาตัวนั้นไม่เอานั่นให้ไม่ให้จิตมันยึด นั่นมันก็รวมมาลงปัจจุบันของมัน รู้ทนอยู่กับสิ่งที่มันเป็นของมันอยู่นั่น ใจมันยึดตัวนี้นะ มันอยากจะได้ตัวนี้ก็ทนมันไม่ให้มันอยากได้ตัวนั้น มันไม่อยากได้ก็ทนมัน ให้มันเป็นกลางๆตัวนั้น นั่นแหละตัวกลางๆตัวนั้นแหละ ถ้ามันหนีไปมากก็เอาพุทโธใส่ตรงกลางๆกลางๆไว้แล้วก็อยู่กลางพุทโธพุทโธพุทโธอยู่กลาง ลืมตาไว้อย่าไปหลับตา นั่นแหละสัญญาจำได้ไหมรู้ต่างๆมันก็จะรวมกันตัวนั้น จะค่อยปรับสภาพของมันมีสติมากขึ้นมากขึ้นมันค่อยจางไปจางไปจิตมันไม่กระด้าง จิตมันไม่กระด้างถ้าจิตมันกระด้าง มันก็จะสอดรู้สอดเห็น นั่นจิตอยู่ในอุปจาระจิตอยู่ในขณิกะนั่นจิตกระด้าง มันก็เหมือนกับความฝันนี่ นั่นมันสอดรู้สอดเห็น เวลาพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกนี่ ที่พระองค์เป็นจิตที่ละเอียดแล้ว ยังถอยออกมาสู่จิตกระด้างใช้จิตกระด้างให้เป็นประโยชน์แค่นั้นเองอ่ะ แต่มันเลยจิตกระด้างไปหนูมันก็นิ่ม ร่างที่มันผ่านผมก็นิ่มลงนิ่มลงมันก็จุด สิ่งที่เห็นว่าเป็นรูปเป็นร่างที่แรง จิตมันสะอาดสะอ้านไปนี่มันก็ จะขาวละเอียดเหมือนปุยนุ่น นั่นแหละก็เรียกว่าจิตมันละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้เรามันจะไม่มีการว่าสอดรู้สอดเห็นมายุ่งเหยิง ดับการสอดรู้สอดเห็น การสอดรู้สอดเห็นนี่คนมีกิเลสเรามีกิเลสนี่ใช่ไหมล่ะ เราก็ อยู่เฉยๆมันก็เห็นนี่ นั่นเห็นนี่เห็นความคิดนั่นแหละมันก็คิดโน่นคิดนี่มันก็บ้ากับความคิดมันนะ มันจะเป็นจะไปบอกว่าไปภาวนาเห็นหรอก นี่เราอยู่เฉยๆมันก็เห็นนั่นก็ความคิดนั่นแหละมันคิดนั่นปรุงนี่แต่งโน่นแต่งนี่แต่บางทีภาษามันไปมันก็ทะเลาะเบาะแว้งกันนั่น มันก็ดูด่าว่ากล่าวกันนั่นมันก็มีแค่นั้นไม่มีอะไรดีขึ้นมา นี่แค่ดับความคิดที่จะให้มันมีความคิดนั่น นั่นแหละภาวนาให้มันผ่านตรงนั้น อย่าให้มันคิดมันนึกมันตึกมันตอง เนี่ย เดี๋ยวนี้มันก็รู้มันก็เห็นของมันนั่นแหละยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำมันก็รู้ก็เห็นตามกิเลสเปรตผีนั่นแหละ ภาวนานี้ก็คือภาวนาไม่ให้มันนึกมันตึกมันตอง ทำยังไงจึงจะไม่ให้มันนึกมันตึกมันตองเอาจิตเป็นกลางๆให้ได้ ต้องผ่านวิกฤตนึกตึกตองตอนนั้นให้ได้มันจึงจะไม่บ้า นั่นแหละอยู่ทั้งโลกมันก็บ้าไม่ภาวนามันก็บ้าแล้วคนบอกว่าภาวนาแล้วมันบ้าโอ้ยมันไม่ใช่ภาวนาให้มันหายบ้า คนเรานี่มันไม่ใช่ว่าภาวนาแล้วไอ้พวกมันเป็นบ้านั่นเราว่างั้นแหละ พวกนั้นมันอยู่ที่จิตเวชอยู่ที่ศรีมหาโพธิ์กองกันอยู่นั่นพวกนั้นเดินทึกอยู่นั่น นั่น ถ้ามันภาวนานี่ภาวนาก็คือภาวนาให้หายบ้าพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเนี่ยมันไม่บ้าแล้วก็คือภาวนาไม่ให้มีความคิด นั่นภาวนาให้เหนือความคิดนั่นภาวนาตอนแรกไม่ให้มีความคิดให้มันเป็นผู้รู้โดดเด่นอยู่นี่ข้ามไปให้ได้ เมื่อมันลงที่จิตแล้วตอนนี้มันจะมีสติมีปัญญา เวลาออกมา สู่โลกธรรมแปด โลกธรรมแปดอย่าไปคิดว่ามันอยู่ภายนอกมันอยู่ภายในหัวใจนี่แหละ ความคิดนึกตึกตองนึกตึกตองนั่นแหละนั่นแหละโลกธรรมแปดนึกตามปฏิภาษามันนั่นแหละ ต้องสู้กับโลกธรรมแปดคือความคิดตัวเองให้ได้นั่นแหละจบตรงนั้น นั่นแหละภาวนาเป็นคนมันก็หายบ้า แต่ถ้าภาวนาไม่เป็นมันก็ โอ๊ย ภาวนาปั๊บเห็นโน่นเห็นนี่ว้ายมันเห็นมันตั้งแต่นานแล้ว แต่ว่าเราไม่เข้าไปรู้ไปเห็นมันแค่นั้นเองเพราะเอาความคิดมาอยู่ภายนอกนะ ไม่ต้องไปเป็นว่าภาวนาเห็นโน่นเห็นนี่เห็นนรกสวรรค์หรอก นรกสวรรค์อยู่ในหัวใจตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมาแล้วนะ นี่ทำยังไงนี่จึงจะข้ามนรกข้ามสวรรค์ นรกก็คือความทุกข์นั่นสวรรค์ก็คือความสุข อยู่ในใจนั่นเธอจะข้ามได้ไหมล่ะ นั่นเมื่อข้ามสุขทุกข์ที่เป็นนรกสวรรค์ในหัวใจดวงนี้ปั๊บได้ปั๊บจิตมันก็จะวางกลางนั่นแหละ นี่สมมุติหยาบๆมันก็ค่อยปรับสภาพของมันถึงจะรู้เลยนั่นนะ นี่เรามันภาวนาไม่เป็นกันเนี่ย เราผ่านมาก่อนนั่นแหละเกือบบ้าเกือบบอมาเหมือนกัน เพราะความการสอดรู้สอดเห็นนี่แหละ เห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเพราะวิญญาณมันยังอยู่นี่มันไม่ตายใช่ไหมล่ะ พอปฏิบัติไปหน่อยมันก็เห็น มันจะปฏิบัติเลยแต่หมามันยังเห็นอยู่ปฏิบัติทำไม หมายังเห็นผีนู่น เห็นไหมล่ะพวก นกหนูปูปีกมันเห็นผีหมดนั่นแหละ พวกหมาป่าพวก นี่ก็พวกไก่พวกอะไรอยู่ในป่านี่เว้ยผีมานี่มันร้องก่อนเรานั่นแหละ มันไม่เห็นว่ามันภาวนานี่ นะก็ภาวนาก็เพราะเราเปลี่ยนเราผีในหัวใจเท่านั้นแหละนั่น คนเรามันภาวนาไม่เป็น ภาวนาอยากเห็นนรกสวรรค์โอ้ยนรกสวรรค์มันอยู่ในหัวใจอยู่ตลอดอยู่นี่หนีมันที่ ภาวนาไม่เป็นเป็นงั้น เราไปเจอครูบาอาจารย์ปั๊บโอ้เราเดินผิดทางเอาปั๊บเลยนั่น อย่างนึกตึกตองมันก็ต้องนึกนี่ แต่จะทำยังไงนะมันจึงจะมีสติ อยู่ในโลกธรรมแปดตัวนี้คือตัวนี้ตัวตึกตองนี่ที่ทำให้มันทุกข์เดี๋ยวนี้นั่นเราทุกข์กับอะไร ทุกข์กับที่มันนึกมันตึกมันตองไม่อยากให้มันนึก เป็นไปไม่ได้ มันต้องนึกต้องตึกต้องตองนะ มันต้องมีสติ ทนอยู่กับตัวนึกตัวตึกตัวตอง ลืมตาดูนี่ไงเรานี่เราไม่เคยหลับตาหรอกจนสติมันมากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละตอนแรกมันก็หลับตาหลับหูหลับตาภาวนาไม่รู้เรื่อง เห็นโน่นเห็นนี่ก็เป็นบ้าไปนั่นแหละ ไปพูดให้คนนี้คนนี้คนนี้เขาฟังเขาก็บ้าผีบ้า แต่พอเจอครูเจอบาแล้วมึงลืมตาอยู่ปัจจุบันนั่นคนว่า เห็นตัวเองนั่งอยู่นั่นน่ะ นั่นดูมันอยู่นั่น มันถึงจะสว่างขึ้นว่า เอาลองเชื่อครูเชื่อบาแล้วมันก็ไม่ยอมหรอกก็กูเห็นนี่ว่ามันจะว่าผีเปรตในหัวใจเรานี่แหละ อะไรมามันก็ค่อยปัจจุบันอ๋อเราบ้าเองนั่น เนี่ย ความคิดความนึกความตึกความตองมันเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมามันเกิดจากอะไรก็เกิดจากตัวนี้นะที่ว่าโลกธรรมแปดในหัวใจตรงนี้นะ ไม่ต้องไปเป็นโลกธรรมแปดทางนอกหรอกเราว่างั้นก็สู้กับมัน นี่สติมันมากขึ้นมากขึ้นมันก็จบ อันนี้ร่างที่มัน ผ่านผลรู้เห็นนั่นที่มันอะไรล่ะมันกินหัวใจมันก็ค่อยเบาไปว่าเพราะข้างในนะมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันมีความสุขกว่า ความรู้สึกนึกคิดที่มันน้อยนิดเนี่ยนั่น นั่นเรียกว่าสังขารขันธ์ มันน้อยนิดเพราะสติมันมากขึ้นตัวนี้มันไม่ทำลายใจ ใจจะเบิกบาน เหมือนก็เป็นปกติเหมือนกับโดดเด่นเป็นบ้านถ้าบอกว่าเป็นบ้านบ้านที่สง่างาม เป็นมิติก็เป็นมิติอีกมิติหนึ่งที่ชุ่มเย็นมันจะเห็นอยู่ความคิดแต่ว่าความคิดไม่เข้าสู่ใจดวงนั้นไม่เหมือนตั้งแต่ก่อน คิดไปดิ นี่ เราอยู่ในบ้านนี่เราก็มองดูข้างนอกเหมือนกับลักษณะมองดูความคิดเหมือนคนเล่นกันอยู่ภายนอกนะมันไม่เข้ากันนะพอรู้เลยอ๋อเป็นอย่างนี้เองก็ยึดได้ ยึดตรงกลางๆได้มันตรงกลางๆไปเรื่อยๆทำใจให้เป็นกลางๆไปเรื่อยๆนั่นแหละ โอ้ยมันก็ไม่นานที่เรานั่นก็ตัดสินปัญหาได้ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนี่ครูบาอาจารย์นี่ว่า ท่านเสีย ครูเสียบาเสียผู้เสียคนก็เพราะตัวนี้แหละ ภาวนาให้เป็น ทิฏฐินั่นแหละ ถ้ามันตั้งใจแล้วมันเชื่อครูเชื่อบามันก็ลงได้มันก็ไม่เป็น มันก็ไม่เห็นอะไรมันเห็นแต่ใจว่าสุขแล้วทุกข์แค่นั้นแหละทนอยู่ในสุขในทุกข์เนี่ย ทนกับความคิดของตัวเองนั่นแหละทนกับสุขทุกข์ที่หัวใจนั่นแหละภาวนาก็ภาวนาไงมันถึงถูกอ่ะ ยุ่งอะไรอะไรทางนอก นั่น โอ้ยพอเรารู้งั้นเราก็ปั๊บเลยเราได้ดีได้ดีขึ้นมา นั่นแหละพอได้อยู่ได้ดีขึ้นมาก็นี่ก็สอนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ถึงท่าเลยไงว่าถ้าภาวนาไม่ถึงหลวงปู่อย่ามาสอน ไลฟ์สดเรื่องก็ยังกล้าพูดไม่ต้องมาสอนพระรูปนี้เรื่องภาวนานี่มันข้ามมาหมดนั่นแหละ ถึงมาพอดว่านี่ผิดทางอย่างนั้นอย่างนี้นี่ดูหัวใจของตัวเองนั่น นั่น ภาวนาแบบไหนนั่นใครผิดใครถูก ภาวนาเพื่อละเพื่อบางถ้ามันผิดอยู่มันก็แสดงว่าหลักคำสอนพระพุทธเจ้า 84,000 การนี้ผิดที่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน มันละได้มันไม่มีความยึดความถืออะไรไม่เอาอะไร ถ้าว่าไม่เอาอะไรผิดก็แสดงว่าพวกเธอนั่นแหละผิดนั่นใช่ไหมล่ะ อย่าก็ท้าเลยเรานี่เรื่องภาวนานี่